คุณธนวัฒน์ นิติกาญจนา ประธานสโมสรราชบุรีมิตรผล FC เตรียมแต่งตั้งโค้ชคนใหม่ภายในอาทิตย์หน้า สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kick to Ball ของเรานะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงข่าวคราวของทีมราชบุรีมิตรผล FC หรือราชันมังกรนั่นเอง ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มเลยแล้วกัน คุณธนวัฒน์นิติกาญจนาได้กล่าวว่า ถึงแฟนบอลราชบุรีมิตรผลทุกท่านจริงๆก่อนเกมที่แล้วเราได้มีการพูดคุยกันในห้องแต่งตัวระหว่างนักเตะและสตาฟภายในแล้วว่าถ้าผลงานการแข่งขันไม่เป็นอย่างที่เราหวัง ทีมคงต้องถึงเวลาการเปลี่ยนแปลง ฟุตบอลก็อาจจะเป็นแบบนี้ วันหนึ่งคุณอาจจะทำทีมได้ไปเล่นในถ้วยเอเชีย ทุกคนมีความสุข แต่วันหนึ่งผลงานไม่เป็นดั่งที่หวัง คุณก็ต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยสปิริตของหัวใจของคนนักกีฬา ก่อนเกมผมไม่ได้ดูหรือหาโค้ชคนใดเลยที่จะมาแทนที่ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการให้เกียรติกันจนนาทีสุดท้าย วันนี้ผมอยากจะใช้โอกาสนี้ประกาศให้พี่น้อง ราชันมังกรทราบว่า โค้ชคนใหม่ชาวโปรตุเกสของเรา ซึ่งล่าสุดเป็นแชมป์ลีกของโอมาน จะเดินทางมาถึงทีมภายในอาทิตย์หน้า โค้ชสมชายหรือพี่ที่ผมเรียกว่าพี่เจี๊ยบ คือบุคลากรคุณภาพ ยืนหยัดสู้กับผมมาตลอดเข้าปีที่ 13 ผมจะไม่ยอมเสียบุคลากรคุณภาพไป โดยที่จะให้เขารับหน้าที่เป็นผู้ช่วยโค้ชเหมือนที่เขาได้ทำมาตลอดสมัยร่วมงานกับโค้ชซาป้า เซตา ริคาโด และอื่นๆมากมาย พี่น้องครับ แต่อย่างที่เราทราบว่าเกมที่เราจะเปิดบ้านวันพรุ่งนี้ เราจะไม่มีเฮดโค้ชข้างสนาม แต่ทีมงานและนักเตะทุกคนพร้อมสู้ด้วยความมุ่งมั่นเต็ม 100% เราขอให้คุณมาร่วมสู้กับเรา เวลาสบายอะไรก็ดีไปหมด แต่เวลายากนี่แหละ ที่จะทำให้เห็นหัวจิตหัวใจของคน หัวใจของราชันมังกร ครับ นี่คือคำกล่าวของคุณธนวัฒน์นิติกาญจนา ประธานสโมสรราชบุรีมิตรผล FC ที่จะทำการเปลี่ยนแปลง หัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับ เป็นโค้ชชาวโปรตุเกสนะครับ เราก็มาเป็นกำลังใจให้กับทีมราชบุรีมิตรผล FC ฝ่าฟันวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเราด้วยนะครับ ถ้าหากคลิปนี้ ขาดตกบกพร่องประการใดทางช่องขออภัยมาที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ